โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ธำรงแห่งธรรม คือสถานน้อมนำการทำความดี มีเมตตากรุณาปราณี เพื่อความงามแห่งความดีเพื่อประชาชน พลังสมองสองมือใจเสียสละ เป็นมิตรต่อประชาผู้ทุกคน ไม่แบ่งชั้นวรรณะร่ำรวยยากจน พิทักษ์สิทธิประชาชนเท่ากันทุกคน บริการแบบองค์รวมร่วมใจยึดมั่น เป็นปณิธานสัตยาบันสัญญาอีกหน แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกๆคน สามัคคีเปี่ยมรักล้นด้วยอุดมใจ ก้าวไป ด้วยใจพร้อมรัก ด้วยรัก เกียรติศักดิ์แพทย์ไทย ปฏิญาณมั่นคงตรงรัก พร้อมพิทักษ์ชีวิตรักษาด้วยใจ ในหน้าที่สำนึกไม่เสื่อมสลาย เพราะหัวใจอุทิศให้เพื่อปวงประชา เป็นสง่าหนึ่งเดียวแห่งอีสานใต้ ศูนย์รวมใจแพร่ศาสตร์ของการศึกษา ความสามารถก้าวนำและพัฒนา สู่สังคมสุขภาวะที่สุขสมบูรณ์ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ดำรงซื่อสัตย์ บริการปฏิบัติด้วยอุทิศตน ดังหม่อมเจ้าอุปนิสารชุมพล อุทิศดินประสงค์ผลเป็นอนุสรณ์ให้พระบิดาเพื่อประชาชน ก้าวไป ด้วยใจพร้อมรัก ด้วยรัก เกียรติศักดิ์แพทย์ไทย ปฏิญาณมั่นคงตรงรัก พร้อมพิทักษ์ชีวิตรักษาด้วยใจ ในหน้าที่สำนึกไม่เสื่อมสลาย เพราะหัวใจอุทิศให้เพื่อปวงประชา เด่นสง่าหนึ่งเดียวแห่งอีสานใต้ ศูนย์รวมใจแพร่สารของการศึกษา ความสามารถก้าวนำและพัฒนา สู่สังคมสุขภาวะที่สุขสมบูรณ์ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ดำรงซื่อสัตย์ บริการปฏิบัติด้วยอุทิศตน ดังหม่อมเจ้าอุปริสารชุมพล อุทิศดินประสงค์ผลเป็นอนุสรณ์ให้พระบิดาเพื่อประชาชน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการพิเศษในวันนี้ของเรานะคะกับสรรพสิทธิ์ทีวีของเรา SPTV นะคะ วันนี้เราสองคนค่ะอุ้มกับบุญนะคะ ก็มาอยู่ที่แก่งสะพือริเวอร์ไซด์นะคะ
Riverside
วันนี้เรามาเพื่อที่จะร่วมในโครงการการประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาศักยภาพบุคลากรนะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะก็เป็นรุ่นที่ 2 แล้วค่ะ เราเดินทางมาวันนี้วันที่ 22 และ 23 มีนาคมค่ะ คุณบุญยฤทธิ์คะ
ใช่แล้วครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็จะประกอบด้วยบุคลากรทุกระดับนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานนะครับ หรือว่าพยาบาลวิชาชีพนะครับ หรือว่าระดับคนงาน
ส่วนกิจกรรมจะเป็นยังไงติดตามกันได้ในเทปนี้นะคะ
คุณอุ้ม
ค่ะ
Are you ready?
Yes!
Yes.
แล้วก็
ให้ทีมงานนะครับ
ฝากความรักไว้ที่ปลายฟ้า ฝากเวลา ช่วยเก็บรักษาไว้ให้ ฝากความดี ที่ยังหลงเหลือในใจ ฝังฝากไว้ ในแผ่นดิน ก่อนที่สิ้นลมปราณ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ธำรงแห่งธรรม คือสถานน้อมนำการทำความดี มีเมตตากรุณาปราณี เหงื่อความงามแห่งความดีเพื่อประชาชน พลังสมองสองมือใจเสียสละ เป็นมิตรต่อประชาผู้ทุกทน ไม่แบ่งชั้นวรรณะร่ำรวยยากจน พิทักษ์สิทธิประชาชนด้วยความเท่าเทียม คือประทีปส่องแสงจากใจสู่ใจ อุทิศกายวาจาใจด้วยรักเต็มเปี่ยม ยิ้มพิมพ์ใจให้คนไข้ยากใครมาเยี่ยม คือหัวใจเตรียมความพร้อมรับใช้มวลชน บริการแบบองค์รวมร่วมใจยึดมั่น เป็นปณิธานสัตยาบันสัญญาอีกหน แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกๆคน สามัคคีเปี่ยมรักล้นด้วยอุดมใจ ก้าวไป ด้วยใจพร้อมรัก ด้วยรัก เกียรติศักดิ์แพทย์ไทย ปฏิญาณมั่นคงต้องรัก พร้อ พิทักษ์ชีวิตรักษาด้วยใจ ในหน้าที่สำนึกไม่เสื่อมสลาย เพราะหัวใจอุทิศให้เพื่อปวงประชา เด่นสง่าหนึ่งเดียวแห่งอีสานใต้ ศูนย์รวมใจแพทยศาสตร์ของการศึกษา ความสามารถก้าวนำและพัฒนา สู่สังคมสุขภาวะที่สุขสมบูรณ์ แม่น้ำโขงน้ำมูลเกื้อกูลหล่อเลี้ยงนานมา คำสัญญา หัวใจไม่เคยเสื่อมสูญ ปัญญาต้องงดงามดุจดังสีเหลืองดอกคูณความสุขสมบูรณ์ยั่งยืนและคงทน ก้าวไป ด้วยใจพร้อมรัก ด้วยรัก เกียรติศักดิ์แพทย์ไทย ปฏิญาณมั่นคงตรงรัก พร้อมพิทักษ์ชีวิตรักษาด้วยใจ ในหน้าที่สำนึกไม่เสื่อมสลายเพราะหัวใจอุทิศให้เพื่อปวงประชา เด่นสง่าหนึ่งเดียวแห่งอีสานใต้ ศูนย์รวมใจแพทยศาสตร์ของการศึกษา ความสามารถก้าวนำและพัฒนา สู่สังคมสุขภาวะที่สุขสมบูรณ์โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ดำรงซื่อสัตย์ บริการปฏิบัติด้วยอุทิศตน ดังหม่อมเจ้าอุปริสารชุมพล อุทิศดินประสงค์ผลเป็นอนุสรณ์ให้พระบิดาเพื่อประชาชน
ยืดเส้นยืดสายได้นะครับใครอยากจะเต้นนะ เสียงดังกว่านี้ได้ไหมเอ่ยที่ control ไม่ต้องหูอย่างเดียวนะขยับอย่างอื่นได้เลย
ย
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับเจอกันที่สนามด้านล่างนะครับ
ตัวมีสองฝาค่ะ รบกวนช่วยสนใจอาจารย์วิรัตด้วยนะคะ อาจารย์วิรัตก็เล่นด้วย หอยแฝดค่ะสองตัวมีหนึ่งฝาค่ะหอยแฝดนะคะหาฝาอยู่หาหอยอยู่เลยนะคะเชิญเลยนะคะ อย่างเนียนนะคะ หอยหกฝามีสามตัวค่ะ
ฝาสามตัว ย่างชาววัง ย่างชาววัง มันจะถูกไหมเสียบอุ้ยมันจะถูกไหมเสียบอุ้ยเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ยิงกระสุนหนึ่งนัด ยิงกระสุนอีก3 นัด คือดิฉันไม่ให้ผ่านอ่ะ พลปืนรั่ว รั่วค่ะรั่วค่ะ